สวัสดีค่ะ พบกับยิ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่ MG Elis กรุงเทพสาขาลำลูกกานั่นเองนะคะ โชว์รูมนะคะมาตรฐานนะคะ และก็มีรถยนต์นะคะ ให้ลูกค้าได้ชมเยอะมากๆ วันนี้นะคะยิ้มก็อยากจะพาลูกค้านะคะในแฟนเพจ MG Elis กรุงเทพลำลูกกาเนี่ยมาชมนะคะโชว์รูมของเรานะคะ แล้วก็ยิ้มจะพาชมรถนะคะที่ตอนนี้นะคะที่เราขายดีมากๆเลยก็จะเป็นรถไฟฟ้านี่เลยนะคะ ก็คือ MG4 นะคะ MG EP นะคะ MG ES นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ยิ้มจะพาชมว่า เอ๊ะทำไมนะคะ MG ลำลูกกานะคะ ลูกค้าถึงไว้วางใจซื้อรถกับที่ปรึกษาการขายของเรานะคะ เดี๋ยวยิ้มจะพาไปชมรถที่รอส่งมอบนะคะ จอดอยู่ทางด้านศูนย์บริการนะคะ คือมีทุกสีเลยค่ะ เดี๋ยวยิ้มพามาชมกัน ค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นรถที่รอส่งมอบนะคะ ที่อยู่ด้านหลังยิ้มนะคะ เดี๋ยวพามาชมคันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็น EP สีดำนั่นเองนะคะ สีดำตอนนี้เราก็ยังมีรถ พร้อมส่งมอบลูกค้าทุกท่านนะคะ ถัดมาค่ะก็เป็นตัวสีแดงนะคะ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ ขายดีไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับสีแดงนะคะ ลูกค้าเฉพาะเลยสำหรับสีแดงนี่นะคะ ตัวขับสนุกที่สุดของเรานะคะ MG4 นะคะ สีฟ้านะคะ เราก็มีพร้อมส่งมอบลูกค้านะคะ ถัดไปก็จะเป็นสีขาวนะคะ นี่เลยสีขาวนะคะ แล้วก็สีเกรนะคะ ที่เรารอนะคะ PDI นะคะแล้วก็ตรวจเช็คนะคะ เพื่อ รอส่งมอบลูกค้า เราจะมีการชาร์จไฟให้เต็มทุกคันนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกแล้วว่า MG Elis กรุงเทพสาขาลำลูกกานะคะ ที่ปรึกษาการขายของเรานะคะ มีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการให้ข้อมูลความรู้นะคะ เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะคะ จะบอกว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ เลย การันตีอะไรรู้ไหมคะ เมื่อวานนะคะ มีการตรวจมาตรฐานโชว์รูมนะคะ ทางนะคะ MG Thailand นะคะ ก็ บอกยิ้มมาเลยว่าที่ปรึกษาการขายที่นี่เก่งมากๆเลยนะคะ ตอบได้ทุกข้อสงสัยเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ยังไม่มีความรู้เรื่องของรถไฟฟ้านะคะ เราก็ให้ข้อมูลลูกค้านะคะ เป็นการตัดสินใจเลยนะคะว่าเอ๊ะเราจะใช้รถไฟฟ้า ดีไหมในอีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้านะคะ ก็มีที่ปรึกษาการขายของเรานี่แหละค่ะ ที่ไขข้อข้องใจให้ลูกค้านะคะ จนลูกค้าต้องบอกว่าถ้าซื้อรถไฟฟ้านะคะ ต้องซื้อที่ MG ลำลูกกาค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากที่ไว้วางใจนะคะอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวยิ้มจะ พามาชมแคมเปญนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าค่ะ ที่นี่มีแคมเปญเด็ด ๆ แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวยิ้มขออนุญาตฝากแคมเปญนะคะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นเลยละกันนะคะ ของยิ้มก็จะมีแคมเปญนะคะคือ ออกรถวันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถรับดอกเบี้ยต่ำสุดเลยที่ 1.29%ค่ะสำหรับเดือนกรกฎาคม เอ้ยโทษทีค่ะ เดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะ แล้วก็เรายังมีนะคะ หรือลูกค้าสามารถเลือกนี่เลยค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ มาเดี๋ยวยิ้มจะพามาชม นี่เลยค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะเราสามารถทำการเปิดได้ 4 วิธีนะคะ เปิดด้วยรีโมทนะคะ เปิดด้วย manual นะคะ แล้วก็ kick sensor แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดจากภายในรถนะคะ เห็นไหมคะ ออกรถกับทาง MG กรุงเทพลำลูกกาเนี่ย ได้ที่ปรึกษาการขายบริการแบบดีเยี่ยมนะคะ ไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอน ฝากด้วย MG A-List กรุงเทพสาขาลำลูกกาวันนี้ลมแรงมากเลยค่ะเดี๋ยวยิ้มต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ โทร 020891646 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ